สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานาน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับกับช่วงใหม่ของทางช่องนะครับมีความรู้กับตู้แก้ว อี พี ที่ เจ็ด นะครับคลิปนี้จะทำให้นานาน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆได้เข้าใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกชิงหลิวในลักษณะต่างๆนะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะผมจะมานำเสนอชุดสายหน้าในการตกชิงหลิวแบบไม้ตายหนักนะครับจะมีวิธีการตั้งตกอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมารอรับชมไปด้วยกันนะครับข้อดีของการตั้งตกแบบไม้ตายหนักนะครับการตั้งตกแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับหมายที่เป็นลักษณะหมายน้ำลึกนะครับแล้วก็หมายน้ำไหลนะครับน้ำลึกในที่นี้นะครับต้องไม่เกินระยะคันนะครับสมมุติว่าน้ำลึก สี่ เมตรนะครับเราควรใช้ระยะคันที่ยาวกว่าความลึกของบ่อนะอย่างเช่น สี่จุดห้า ห้าจุดสี่ หก สาม เจ็ด สอง ประมาณแบบนี้นะครับคือน้ำลึกนะตัวตะกั่วจะมีความหนักจะสามารถส่งเหยื่อให้ถึงพื้นได้ไวนะครับเวลาเราตกน้ำลึกๆเนี่ยถ้าเราใช้เป็นตะกั่วเบาเนี่ยกว่าเหยื่อมันจะลงถึงพื้นเนี่ยมันละลายเกือบหมดแล้วนะครับการใช้ตะกั่วที่มันหนักขึ้นเนี่ยเป็นการส่งเหยื่อให้ถึงพื้นได้ไวยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเหมาะกับหมายน้ำลึกนะครับส่วนหมายน้ำไหลนะครับน้ำไหลในที่นี้ก็ไหลไม่แรงมากไหลเอื่อยๆนะครับก็ตัวตะกั่วจะทำหน้าที่เป็นสมอนะครับทำให้ตัวทุ่นนิ่งแล้วก็ตัวเหยื่ออยู่กับที่นะครับก็ประมาณนี้นะครับข้อดีของการตั้งตกแบบไม้ตายหนักนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับถ้าเรารู้วิธีการขึ้นชุดสายหน้าที่หลากหลายเนี่ยแล้วนำไปปรับใช้กับแต่ละหมายเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรศึกษานะฮะและรู้วิธีการขึ้นชุดสายหน้าในลักษณะต่างๆที่หลากหลายนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกจะมีวิธีการขึ้นชุดสายหน้าง่ายๆนะฮะเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนเลยนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งผมจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับเกือบทุกชุดสายหน้านะจะเหมือนกันนะครับนะก็จะเป็นลักษณะสายจากปลายคันนะครับก็จะมาเจอชุดทุ่นก่อนนะผมจะใส่ stop line ตัวบนสองตัวนะครับ stop line ตัวบนนี่เป็นตัว mark ระดับน้ำจุดตกนะครับเสร็จปุ๊บก็มาเจอที่เสียบทุ่นนะครับแล้วก็ stop line ปิดสองตัวนะครับใส่ไว้สองตัวเพื่อกันเวลาเราวัดแรงๆมันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับถ้าเราใส่ตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่การวัดแรงๆแล้วจะเคลื่อนมีค่อนข้างสูงจะไม่เสียเวลาในการลุดขึ้นลุดลงนะครับถ้ามันมันเลื่อนนะก็ตัวทุ่นนะครับวันนี้ ผมใช้เป็นทุ่นเบอร์สามงานเก้าข้อสีของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับในการตั้งตกแบบไม้ตายหนักเนี่ยควรใช้ตัวทุ่นเบอร์ใหญ่ที่มีแรงยกตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าจะได้กินตะกั่วเยอะๆนะทำให้เวลาเรา ตกแบบหมายน้ำไหลเนี่ยตัวตะกั่วจะลงไปนอนพื้นทำหน้าที่เป็นสมอนะเพราะฉะนั้นใช้ทุ่นตัวใหญ่หน่อยนะครับก็ ลักษณะของทุ่นนะครับส่วนตัวผมนะผมว่าใช้ได้หมดนะจะเป็นทรงหยดน้ำทรงยาวทรงมาตรฐานแบบนี้นะครับได้หมดแต่ขอให้เป็นตัวใหญ่ๆหน่อยอกินตะกั่วเยอะหน่อยแล้วก็มีแรงยกตัวสูงๆนะครับก็สามารถตั้งตกแบบไม้ตายหนักได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกทุ่นนะ ลักษณะไม่เกี่ยวส่วนตัวผมนะแล้วก็หางกวงหางตันส่วนตัวผมผมก็ว่าไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับส่วนตัวผมนะผมจะใช้เป็นลักษณะหางกวงไปเลยนะครับนะทุ่นตัวใหญ่หน่อยนะครับก็เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วเหมือนเดิมนะก็มี stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะครับ stop line ปิดหนึ่งตัวนะตรงกลางก็เป็นท่อพันตะกั่วนะผมพันตะกั่วไว้เรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอลูกหมุนเบอร์เล็กสุดนะครับเบอร์ สาม เอส เช่นเคยนะครับผมจะขึ้นแบบนี้ทุกชุดนะการตั้งตกแบบไม้ตายหนักใส่ตะขอเข้าไปเลยนะฮะได้เลยนะส่วนตัวชิ่งหน้าเนี่ย เราไม่ควรใส่ยาวนะครับในการตั้งตกแบบไม้ตายหนักนะ ส่วนตัวก็จะใช้อยู่ประมาณห้าเซนถึงเจ็ดเซนไม่เกินเจ็ดเซนนะครับถ้าชิ่งมันยาวเกินเนี่ยอาการของตัวทุ่นเนี่ยจะมีอาการอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้ชิ่งยาวๆเนี่ยอาจจะมีลักษณะการ พาเดินหรือว่าตอกจมนะครับเพราะว่าชิ่งมันยาวนะการตั้งตกแบบไม้ตายหนักเนี่ยควรใช้ชิ่งให้สั้นหน่อยนะครับเพราะว่าความงามของไม้ตายคือการยกเหยื่อนะครับยกทุ่นนะฮะทุ่นถอนขึ้นเนี่ยก็ จะเป็นความงามของไม้ตายนะครับเพราะฉะนั้นชิ่งไม่เกินเจ็ดเซนนะผมจะใส่นะวันนี้ผมใส่อยู่ประมาณประมาณหกเซนนะ หกเซนนะครับห้าถึงเจ็ดเซนนะโดยประมาณนะครับลักษณะของการตั้งตกแบบไม้ตายหนักนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกก็ง่ายๆนะฮะเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการใส่เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะครับชิ่งหน้าใส่ไม่ยาวเกินเจ็ดเซนนะวันนี้ผมใช้อยู่หกเซนนะครับใส่ชิ่งหน้าเข้าไปเลยนะฮะได้เลยนะก็วิธีการตั้งเราใส่เป็นตะกั่วหนักนะครับเราจะให้ชุดตะกั่ว จมวุบลงไปเลยนะครับโดยการ ลูด line stopper ที่มีตัวทุ่นนะครับมาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะแล้วก็ทำการโยนลงน้ำนะครับนะให้จมวุบแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจมวุบลงไปเลยนะให้ตะกั่วลงไปนอนพื้นนะครับในลักษณะนอนพื้นแบบนี้เลยนะครับอ่าไม้ตายหนักตะกั่วจะนอนพื้นนะครับไม้ตายเบาตะกั่วจะแตะพื้นนะครับตัวนี้เราให้มันจมในลักษณะ วุบลงไปเลยนะครับตะกั่วลงไปนอนพื้นนะครับในลักษณะแบบนี้นะนะให้เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะครับตะกั่วจะทำหน้าที่ส่งเหยื่อให้ถึงพื้นนะครับในกรณี น้ำลึกนะในกรณีน้ำไหลก็จะทำหน้าที่เป็นสมอนะครับเพราะฉะนั้น หนักไปเลยนะครับ ประมาณแบบนี้เดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวทุ่นจมนะอ่าชุดตะกั่วนอนพื้นนะครับ เห็นไหมชุดตะกั่วนอนพื้นเลยนะครับทำหน้าที่เป็นสมอนะครับ ในกรณีที่ตกน้ำไหลนะอ่าประมาณแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับนะอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะครับ การชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับ โดยการใส่ให้เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะครับ ใส่ชิ่งหน้าเข้าไปเลยนะ ให้ตะกั่วจมวุบลงไปเลยนะครับนะต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับ โดยการลูด line stopper ขึ้นนะครับ เราจะให้ชุดตะกั่วชุดนี้เนี่ยลงไปนอนพื้นนะครับ แล้วให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาสัก สามข้อสีสองข้อสีหรือว่าสามข้อสีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะมองเลยนะ เพราะว่าการตกแบบไม้ตายหนักเนี่ยความงามของไม้ตายก็คือการยกเหยื่อ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งทุ่นไว้สักสองหรือว่าสามข้อสี ทุ่นของผมเป็นเก้าข้อสีนะเพราะผมจะให้มันโผล่สักสามนะฮะในกรณีที่เราตกไกลๆเนี่ยการตั้งไว้สูงๆหน่อยเนี่ยมันจะได้เห็นตัวทุ่นที่ชัดเจนกว่านะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะผมตั้งไว้ที่สามข้อสีนะครับ ก็โดยการ โยนลงในน้ำเลยนะครับถ้าเป็นหมายจริงเนี่ยหมายที่เพื่อนๆไปตกในลักษณะแบบไม้ตายหนักเนี่ยเราจะไม่โยนสุดสายนะครับ ถ้าโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยตัวตะกั่วมันมีความหนักนะมันจะกลายเป็นลักษณะเป็นลังไปนะครับทำให้ตัวทุ่นมัน โดนไปคันดึงเข้ามาเนี่ยตัวทุ่นมันจะอาการไม่ไม่ไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็น ไม้ตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นการโยนเราจะโยนถ้าโยนสุดสายเป็นหนึ่งร้อยเราจะโยนแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้อยู่ในลักษณะจุดตกที่เราจะตกจริงนะครับ ไม่โยนสุดสายนะครับนะ การโยนลงไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ได้นะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาสักสามข้อสีนะครับกำลังดีนะ ส่วนตัวผมจะมองทุ่นที่สูงหน่อยนะครับหรือว่าใครที่สายตาดีก็ตั้งไว้สักข้อเดียวก็ได้นะครับข้อเดียวหรือสองข้อก็ได้นะ อ่าถ้าสายตาดีนะครับประมาณแบบนี้ แบบนี้สองข้อนะยังไม่ได้นะอีกนิดนึง ให้โผล่สักสามข้อสีกำลังดีนะส่วนตัวผมนะ สามข้อสีกำลังดีนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้ให้เพื่อนเห็นไหม สามข้อสีครับทุ่นโผล่ขึ้นมาสามข้อสีตะกัวลงไปนอนพื้นนะครับนะในลักษณะเป็นถ้าเป็นไหม น้ำไหลก็จะเป็นลักษณะ เป็นตัวสมอนะครับเพื่อให้ตัวเหยื่ออยู่กับที่นะครับถ้าเป็นน้ำลึกก็ส่งเหยื่อให้ถึงพื้นนะครับได้ไวขึ้นนะ ประมาณแบบนี้นะครับชุดตะกั่วนอนพื้นนะครับตัวทุ่นโผล่ขึ้นสามข้อสีนะครับแล้วก็ตะขอนอนพื้นนะในลักษณะแบบนี้นะครับงานน้ำลึกน้ำไหลนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตัวทุ่นนะครับโผล่พื้นน้ำสามข้อสีนะครับนะชุดทุ่นนะครับเห็นไหมครับสายตรงดิ่งและระดับเก้าสิบองศานะ ตะกัวนะครับนอนพื้นนะนะฮะ ตะกั่วอยู่ตรงนี้นะตะขอ นอนพื้นนะครับสีชมพูเนี่ยตรงนี้นะตะขอนะครับอ่ะลักษณะแบบนี้ครับในการตั้งตกแบบ ไม้ตายหนักนะครับนะประมาณนี้ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสองขั้นตอนง่ายๆนะครับในการตั้งตกแบบไม้ตายหนักนะครับเหมาะกับงานน้ำลึกน้ำไหลนะครับน้ำลึกก็ส่งเหยื่อถึงพื้นได้ไวนะครับน้ำไหลก็ตะกั่วทำหน้าที่เป็นสมอนะครับก็ประมาณนี้นะครับทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับการรู้วิธีการตั้งตกในหลากหลายลักษณะนะครับก็จะช่วยให้เราหาตัวปลาได้ง่ายขึ้นนะครับให้เหมาะกับหมายเลือกชุดใส่หน้าให้เหมาะกับหมายมีโอกาสที่จะหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้รอบหนึ่งนะครับก็จะมีทุ่นนะครับงานทุ่นก็จะมีทุ่นชุดสามดอกนะเป็นงานเก้าข้อสีนะครับเบอร์หนึ่งอ่าเป็นงานไร้สารนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็สามารถตั้งตกได้ทุกลักษณะงานนะครับทุ่นของผมจะทำมาเพื่อตอบโจทย์ในการตั้งได้ทุกลักษณะงานนะครับไม่ว่าจะเป็น balance ไม้ตายกินดิบตกจีนตกลอยนะครับได้หมดนะครับแล้วก็จะมีทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะครับตัวนี้สามารถตั้งตกเป็นงานไม้ตายหนักก็ได้นะครับจะเหมาะกับงานหมายธรรมชาติน้ำลึกน้ำไหลนะครับตัวนี้ตัวมีตัวบอลลูนวิ่งนะครับแล้วก็ ตัวเม็ดโฟมด้านบนนะครับ เวลาตกไกลๆจะมองเห็นได้เด่นชัดนะครับส่วนตัวเม็ดวิ่งนะครับเวลาเราไปเจอหมายที่มีคลื่นมีลมนะครับตัวนี้จะคอยซับแรงลมแรงคลื่นนะทำให้ตัวทุ่นค่อนข้างนิ่งนะครับตั้งตกได้ทุกลักษณะงานเช่นกันนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมีทุ่นลอยบอลลูนนะครับตัวนี้งานลอยนะลอยบอลลูนนะครับแล้วก็จะมีงานตกเปิดตัวเล็กนะครับนะตัวนี้ใช้กับงานไร้สารตกเปิดนะเป็นงานใช้ลูกหมุนตัวเดียวในการบังคับให้ทุ่น ออกอาการนะครับแล้วก็จะมีงานเหยื่อนะครับงานเหยื่อก็จะมีหัวชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างผสมกับไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อผสมกับขนมปังตกสวายได้หมดนะครับแล้วก็ตัวไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับส่วนงานหัวเชื้อนะครับก็จะมีหัวเชื้อแดงเหนือเมฆนะตัวนี้ใช้กับ หมายที่นักกีฬาเขาใช้เหยื่อกลิ่นแรงๆนะครับตัวนี้ก็จะใช้ผสมกับตัวไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อเช่นกันนะครับแล้วก็เขียวเหนือเมฆนะครับตัวนี้ใช้ฉีดติ่งขนมปังนะครับตกได้ทั้งปลาเก็ตปลาหนังนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับก็ส่วนงานเหยื่อเนี่ยจะมีชุดโปรโมชั่นนะครับให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้นะฮะทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็อย่างที่ว่านะครับการทำช่องนะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากไว้อีกอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าดินนะครับตกชิงหลิวตกสปิวนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับมีความรู้กับตู้แก้ว อี พี ที่เจ็ดสวัสดีครับ